สรุปข่าวอีจันวันนี้ครับเรามาพูดถึงนาราเคปกระเทยครับ คือแกเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่โด่งดังมาจากการทำคลิปตลกตลกตอนที่ขายเคปอยู่นะครับแล้วตอนนี้ครับแกผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ ซึ่งก็มี แฟนคลับเข้าไปอุดหนุนจำนวนมากโดย กล่องสุ่มของเขาเนี่ยตั้งชื่อว่ากล่องสุ่มนาราครับโดยกล่องสุ่มนี้นะฮะจะเป็นรางวัลข้างในเนี่ยก็จะเป็นทองคำบ้างเงินสดบ้างของแบรนด์เนมบ้าง จนไม่แล้วไม่รอดครับก็มีดราม่าต่อครับเพราะว่ามีหนุ่ม Twitter ท่านหนึ่งโพสต์ Twitter มากล่าวหาว่านาราตอนแรกก็ได้ของแต่พักหลังกลับไม่ได้กลายเป็นติดหนี้ติดสินกับตัวเขาแทน โดยหนุ่มคนนี้ครับได้โพสต์รูปภาพแล้วก็ระบุข้อความผ่าน Twitter ว่าฝากแชร์ด้วยครับอย่าหลงเชื่อเดี๋ยวโดนแบบผม อี พี หนึ่ง คือเห็นนางโพสต์เฟซกล่องสุ่มทองเราก็หลงเชื่อแรกๆก็คือได้จริงหลังๆบอกได้แต่คืนทุน นัดวันเวลาคืนพอถึงวันก็เลื่อน ซอยยอด ใครทวงถามไล่ให้ไปฟ้องเอานะครับ และหนุ่มคนนี้ที่โพสต์ Twitter นะครับในรูปภาพที่โพสต์เนี่ยก็มีทั้งแชทไลน์นะครับแล้วก็ รูปภาพสลิปเงินต่างๆมูลค่าเนี่ยประมาณ หกแสน กว่าบาทซึ่งเป็นการเหมือนทะเลาะกันเป็นการเหมือนไกล่เกลี่ยกันในการใช้หนี้สินกันนะครับ และนาราเคปกระเทยครับก็ออกมาไลฟ์สดผ่าน TikTok ของตัวเองมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าวครับโดยบอกว่ารู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วจะทำอะไรได้นอกจากจะทยอยใช้หนี้ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้อยากโดนตัดแขนตัดขาจะขอสู้ด้วยการขายของไม่ได้มีความคิดที่จะโกงใครทั้งสิ้น นี่ก็อยากจะใช้ให้หมดทุกคนซึ่งตนเองก็ขอเวลาที่จะปลดหนี้ปลดสินกับทุกคนครับ ก็ล่าสุดครับนาราเคปกระเทยได้โพสต์ข้อความและรูปภาพผ่าน Facebook ของตัวเองครับโดยระบุว่าวันนี้เนี่ยนาราเนี่ยเอาที่ดินและบ้านเข้าธนาคารเพื่อที่จะใช้หนี้ ให้กับลูกหนี้ต่างๆโดยขอเวลาหนึ่งอาทิตย์พูดอีกว่าจะทำทุกวิถีทางให้ทุกคนเนี่ยต้องได้เงินคืน วันนี้ไม่มีต่อไปก็ต้องมีแล้วสุดท้ายเรื่องราวดราม่าที่ถาโถมเข้ามาใส่นาราเคปกระเทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปคงต้องติดตามกันต่อนะครับส่วนลูกหนี้ต่างๆจะได้เงินคืนไหม แล้วก็เรื่องนี้จะจบด้วยดีหรือไม่ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ผ่านรอเยียวยาผู้เสียหายแฉ